ว้าว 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 ยังไม่เสียงตา
ตัวใหญ่ไหมแกเอามาดูสิ
นี่เบื่อแค่ลูกกลัว
ว้าย ไหนแกดูสิลูก
โอ้ตัวใหญ่จังเลยอะ
คุณจะกินไง
เหมือนจิกกุงเลยอะเนาะ โอ้ไหนใส่มือแล้วฝันดูดิ โอ้ย
โอ้ ตัวนี้เลย
ทำไมมันตัวใหญ่อย่างเงี้ย
อันนั้นโกงลูกกลัวได้ คุณยังกลัวเลยมันเราใส่พันธุ์อะไรอ่ะ
ว่าพอดีมาได้คำเนี้ย thank you
เฮ้ย ไปแล้ว หลังขาด โดดสิ มันเหม็นจังเลยเขาจะตับจะบอกเลย โอ้ ดำกว่าอีก พระเจ้า
แกไม่ได้ของก็ คนหนึ่งขยะแขยงนะ
โอ้ยอยากแย่ แต่พอเป็นตัวยักษ์เลยเนี่ยพี่บอกแล้วพี่เป็น โอ้ตะคุณ
คนละตัวแจกคนละตัวอ้าปาก
กินยังไง
นี่ของทอฝัน งาม
กันยังไงถ้าลูกกัดทิ้ง อาจจะมีตัวหนึ่งที่เป็น อุ้ยดูตามันดิ ไม่ได้ตะเกียบมากกว่า ส้มใช่บ่ได้คุณพี่ขอจิ้มเลยนะอันที่คุณมาชอบมันเนี่ย เนี่ย
อ้าวกูน้ำปากหน่อย ขอบคุณครับยายเตย
ขอบคุณเจ้า
ก็นึกเหมือนจิกุ้งเลยอะตัว
พ่อบ่เคยเห็น
หัวมันขาด
ต่อตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย
เลือกตัวนี้นี่ เนี่ยมัน
เขาถ้าไปเอาในปลาเนี่ยมึงมา แม่หวานหันแล้วก็ถึงแทนคุณว่ะ ยายอ่ะ
จะจับแล้วมันก็ เหลว
ฝันกดแรง
มันน่ากลัวบอกดูมันมองหน้าดิ บาย
บา
ผมเจ้า
ย ขอบคุณเจ้ายายด้วยครับ
บาย โอ้ย